สวัสดีครับพี่ๆ ทุกท่าน วันนี้ก็อยู่กับไทอุดรเหมือนเดิมเด้อ เพิ่มเติมคือนี่ ตอนนี้คือข้าวเริ่มออกรวงแล้วนี่ไหม เห็นบ่ บรรยากาศก็สิประมาณนี้สำหรับภาคเกษตรของเรานั่นเองเด้อ อันนี้ก็ข้าวแปลงด้านข้าง เห็นไหม แปลงนี้ก็เป็นของพ่อชูนั่นเอง ยืมข้าวเพื่อนมาทำคอนเทนต์กัน นี่ก็สิประมาณนี้ ข้าวกำลังนี่ออกรวง เดือนนี้ก็ตุลาแล้ว นี่ตุลาอีกหน่อยก็สิ้นเดือนนั่นเอง นี่ก็จะประมาณนี้ อีกหน่อยก็จะได้เกี่ยวข้าวแล้วเด้อนี่ ข้าวตั้งท้องออกรวงแล้ว นี่เห็นป่ะนี่ บรรยากาศก็จะนี่ ก่อนตะวันจะตกดินก็จะประมาณนี้ นี่ คิดฮอดสมัยตะกี้ สมัยเป็นเด็กน้อยวัยรุ่นก็สิประมาณนี้แหละ นี่ เพราะว่าหยัง เพราะว่าข้าวเนี่ย ข้าวยามนี่ก็สิเป็นฤดูเกี่ยวข้าว ซึ่งอยู่กลางท่งกลางหยังสิอากาศก็สิหนาว อากาศก็จะเย็น อันนี้ก็รู้สึกได้ ตอนเช้าก็มีอากาศเย็นๆ เริ่มโชยมา พอตกดึกมามืดมาก็รู้สึกว่าเย็นๆ นี่เห็นไหม บรรยากาศก็ประมาณนี้พี่ๆ ทุกท่าน นี่เห็นไหม ก่อนที่ตะวันจะตกดินนั่นเอง บรรยากาศก็เขียวชอุ่มชุ่มชื่น นี่ไปด้วยต้นข้าวแล้วก็นาข้าวนั่นเอง ไม่ว่าจะหันไปทางไหน ทางซ้ายทางขวาหน้าหลังก็เจอแต่ข้าว นี่ ก็โอเค เห็นไหม สวยงาม เห็นแล้วมันชื่นใจพี่ หายใจเต็มปอด หายใจเต็มอิ่ม ยามมื้อเช้าได้ยิน <coughs> เสียงนกฮ้อง นี่บรรยากาศช่วงอากาศเย็นๆ ช่วงเช้าๆ ก็ตื่นขึ้นมาก็รับอากาศบริสุทธิ์นี่ ตอนเย็นก็อากาศบริสุทธิ์นี่เห็นบ่ เพื่อนมองไปทางไหนก็มีต้นข้าวเขียวชอุ่มชุ่มชื่น หายใจก็เต็มปอดนี่บรรยากาศดี นี่ ถ้าอยู่ในเมืองก็จะแออัดไปด้วยรถราผู้คนมากมายนั่นเอง ก็มีทั้งกลิ่นควันรถนี่ ทั้งเขม่าทั้งฝุ่นละอองต่างๆ ก็จะค่อนข้างจะเยอะนิดนึง คนก็เยอะ ผู้คนก็เยอะนี่ สู้เรามานอนนาดีกว่า นอนนาอยู่กลางทุ่งเนี่ย เงียบสงบดีปานหยัง อยู่กับธรรมชาติ อยู่กับธรรมชาติ ปลูกผักปลูกหญ้าตามภาษาคนบ้าผักนั่นเอง นี่ก็จะประมาณนี้ นี่ก็เหมือนกับเรานอนนาเลยพี่ เหมือนกับเรานอนนาอยู่กลางทุ่งนานั่นเอง นี่นอนนาดีๆ เนี่ยแหละ ทุ่งนาดีๆ เนี่ยแหละ เห็นบ่เนี่ย บรรยากาศก็จะประมาณนี้ก่อนที่พระอาทิตย์จะตกดินนั่นเองเด้อ อันนี้คือบรรยากาศช่วงเย็นๆ พี่ ก่อนพระอาทิตย์จะตกดิน แดดร่มลมตกแล้วก็โอเค ลมเย็นก็โชยๆ เอื่อยๆ มาแล้ว นี่เห็นไหม บรรยากาศท้องฟ้าก็จะประมาณนี้แหละ นี่บ้านเราก็จะมีข้าว นี่เห็นไหม ข้าวสีเขียว นี่บรรยากาศก็สดชื่น หายใจก็จะเต็มปอด นี่ ตื่นเช้ามาก็จะเจอกับบรรยากาศแบบนี้ นี่ ถ้าเป็นหน้าฝนก็จะเจออีกบรรยากาศหนึ่ง นี่ หน้าฝนหน้าหนาวก็จะเจออีกหนึ่งบรรยากาศนั่นเอง นี่ก็จะประมาณนี้ นี่สำหรับบ้านเรานั่นเองเด้อ นี่ก็ข้าวออกรวง นี่ก็สวยงาม ตามท้องเรื่องนั่นแหละ สวยงามตามธรรมชาติที่ธรรมชาติเพิ่นจัดสรรให้ นี่เห็นไหม เราก็นั่นแหละ โอเค มีภารกิจที่ต้องดูแล ทำเกษตรกรรมไปด้วย ปลูกผักปลูกหญ้าเพื่อให้ <coughs> มีใช้ในครัวเรือน แล้วก็ลดต้นทุนนั่นเอง แล้วก็เลี้ยงปูเลี้ยงปลาเลี้ยงกบ เดี๋ยวรองัวน้อยก่อน เดี๋ยวจะมีงัวน้อยมาสองตัว รอถูกลอตเตอรี่ก่อนเด้อ จะซื้องัวน้อยมาเลี้ยงสองตัว โอเค ขอบคุณพี่ๆทุกท่านครับ ฝากดูคลิปดูโฆษณาให้หน่อยเด้อ นี่เพื่อเป็นกำลังใจให้ <coughs> เจ้าของช่อง <coughs> ได้พัฒนาช่องให้เจริญเติบโตต่อไป โอเค ขอบคุณพี่ๆทุกท่านครับ ไปแล้ว บ๊ายบาย